หมวดนักเตะไทยลูกที่สามนะครับ
น้องสุภโชคพี่ตี
ศุภชัย ศุภชัย
ให้ผมตอบเลยเหรอ
สุพนัท
เดี๋ยวนี้คุยกันต่อ
เราไป
ก่อนปรึกษากันก่อน สุพนัทเหมือนตาครับ โอเค คัดบอลโลกแมตช์แรกมาที่เราเจอจีน
แล้วทำไมถึงคิดว่าเป็นสุพนัท
เสื้อไงโดนดึงแล้วแบบเสื้อเสื้อแบบยืดหยุ่นดีมากไงแต่แบบมันต้านทานความความแรงไม่ได้
เป็นลูกที่สี่
เฮ้ยยังไม่ดังไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้ยังไงน่ะกดยังไงวะ
รีบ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 
ไม่ใช่
ใครวะคนนี้พี่
ไม่รู้เลยนะ
เอากดแล้วจะไม่รู้อีกต้องมีเวลานะต้องจำกัดเวลานะ
เอกนิตครับ
กติกานะครับ
เอกนิตครับปัญญา
นัดยิง ยู เอ อี จำได้